หมูสะเต๊ะที่อยู่คู่กับคนปากน้ำสมุทรปราการ มายาวนานกว่า 40 ปี ร้านนี้กินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ อยู่กันที่สุคนพัฒน์หมูสะเต๊ะ ร้านตั้งอยู่ถนนสายลวด ขนาดมาไวยังได้คิวที่ 29 เลยทุกคน คนเยอะมาก ไอเราก็ไม่แปลกใจหรอก ทำไมถึงรอนาน ส่วนใหญ่สั่งกลับบ้านกันทีเป็นร้อยไม้เลยนะทุกคน ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ เนื้อเนียนมาก หวานไม่มากด้วยนะทุกคน น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะอร่อยมาก เรียกได้ว่าส่วนผสมลงตัวเข้ากันสุดๆ ไปเลย โคตรเด็ดบอกเลย ยิ่งมาจิ้มกับขนมปังนี่โคตรอร่อย จิ้มกันแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันไปเลย เนื้อหมูหอมมาก นุ่มด้วยนะทุกคน ในส่วนของน้ำจิ้มอาจาดก็อร่อยนะ เปรี้ยวหวานกำลังดีเลย อันนี้ขนมปังจานที่ 2 แค่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมว่ากรอบมาก ปิ้งมาโคตรดี แตงกวาในน้ำอาจาดนี่เติมได้ไม่อั้นด้วยนะทุกคน ใครเคยกินร้านนี้บ้าง แวะมาให้เครดิตกันหน่อย